สวัสดีครับผมนายซินจากช่อง 24 Auzinto นะครับ วันนี้เราจะเอารถ SUV ไปบรรทุกแผ่นโซลาร์เซลล์กันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เป็นไงครับแผ่นโซลาร์เซลล์ที่เราจะบรรทุกนี่ก็ขนาด 1 เมตรคูณ 2 เมตรเลยนะครับ แล้วเราจะบรรทุกได้ไหมไม่เคยสักทีนะครับ แล้วก็ไม่ได้วัดขนาดมาก่อนด้วย อ้าวเดี๋ยวลองเอาเข้ากัน ก็ต้องปรับเบาะสุดเลยนะครับ ผมก็ตัวสูง 180 เซนติเมตรนะครับ ใส่ไปแล้วมันน่าจะขับได้นะครับ เอายัดเข้าไปตามนี้ครับ 1 2 3 4ได้แล้วครับ 6 แผ่น ก็ จากดูปริมาณนะครับ ถ้าเราใส่ได้มากกว่านี้ 10 แผ่นได้สบายๆนะครับสำหรับรถ SUV เผื่อใครมีความจำเป็นเร่งด่วนนะครับ ต้องใช้รถ SUV ในการบรรทุกแผ่นโซลาร์เซลล์รับรอง บรรทุกได้ครับ ปรับเบาะให้สุดเลยแล้วกัน โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ รู้กันแล้วเนาะคันนี้